ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็นำพาท่านมาดู เกี่ยวกับพ่วงข้างที่สวยๆงามๆนะครับ นะไม่ใช่พ่วงอย่างเดียวนะครับรถก็สีเดียวกันสีสวยด้วยอันนี้สีเขียวธรรมชาติ นะครับเวฟร้อยยี่สิบห้า มาดูกันว่าเราจะมาติดได้อย่างไร นะครับเป็นรถคนละ โรงงานกันนะครับนะพ่วง อีกโรงงานหนึ่งรถก็อีกบริษัทหนึ่ง โรงงานหนึ่ง แต่ว่ามาเจอ การติดตั้งก็อีกที่หนึ่งนี่ แล้วดูว่ามันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับ ก็สีสันสวยงามความแข็งแรง เหล็กตัวนี้ใหญ่นะครับหน้าหกหุน เหล็กใหญ่มากเลยนะครับ ก็ดูดีอันนี้ขายทั่วไทยเหมือนกันนะครับเห็นเขาว่านะเขาสั่งซื้อมา แต่ว่าไม่มีที่ไหนติดสลักให้เขาก็เขาได้นะให้กับเจ้าของรถได้เลย ต้องลำบากอาจารย์นะครับนะ ลำบากพูดไม่ได้นะครับเพราะเอาตังค์เข้านะ <laughs> เออแม่ จะบ่นท่าเดียวอาจารย์เนี่ยไม่ได้เรื่อง อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่อง อันนี้ก็ใส่ขาตั้งครับ รถรุ่นที่ใส่สลักสามตัวนะครับถอดเร็วนะฮะต้องมีขาตั้งนะครับข้างหลังตัวหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียกขาตั้งตัวนี้นี่ นะถอดคนเดียวใส่คนเดียวก็ปล่อยขาตั้งลงนะครับนะมันก็จะยันไว้ รถพ่วงข้างก็จะได้ไม่ล้มนะครับนี่เออ นะนี่ สามคนลุมครับเอาให้เร็ว หมายแล้วเดี๋ยว ไม่ได้เซ็ตง่าย
ตึงหน่อย
เราก็จะต้องใส่ค้ำตัวนี้หน่อย อืม เพื่อยันให้มันแข็งแรงฮะ ถ้าเรายันหลายจุดเนี่ยมันความแข็งแรงเนี่ยมันก็ต้องย่อมดีกว่าอยู่แล้วครับนะนอกจากช่างขี้เกียจนะครับเขาก็จะไม่ทำกัน อืมแต่นี่ไม่ได้ขี้เกียจนะครับทำตามช่องทางให้มันแน่นหนา ถ้าเราขยันมากใส่มากครับเราก็จะขาดทุน เออเราก็ต้องดูสมน้ำสมเนื้อนะครับ อืม ก็อย่างเงี้ยแหละครับผมก็ทำแบบฉบับแบบนี้แหละ แพงไปก็เขาก็มาทำมันก็เราไม่ไหวเขาก็คนจนเหมือนกัน ทุกคนก็หาพอกินพอใช้เดี๋ยวสมัยนี้มันจะเอารวยไม่มีแล้วครับแต่ก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับ นะเราก็พึ่งพาอาศัยกัน หนุนหน่อยหนุนหน่อย
เดี๋ยวเข้าตีมาหลังก่อนนะนั้นมันจะได้มาลองที่ตั้งลงลงนะ
ได้แล้วนะเออได้แล้ว โยงคำก็สวยงามครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองขี่ดูว่าเออรุ่นนี้มาติดตั้งแล้วมันจะเป็นไงถ้าสีเขียวติดตั้งไม่ดีเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสีแดง มันก็อาจที่จะวิ่งดีกว่านี้ ถูกต้องไหมครับ ถ้าสีเขียววิ่งไม่ดีแล้วก็หาสีแดง ขี่ง่ายๆเบาๆนะครับนะ รถคนละบริษัทนะครับ อยู่รวมกันที่นี่ นี่ นะครับ นะชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ด้วยนะครับ นะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สีเขียวทั้งดุนนะครับสีเขียวทั้งดุน เวฟร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ก็คาบูนะครับรุ่นนิยมนะครับนี่รุ่นนิยม นะการติดตั้งสีเขียวถ่ายไม่ค่อยรู้นะฮะไก่ป่า เออนี่ เอาซื้อมาที่ไหนไม่ทราบนะครับเขามาติดตั้งกับเรา เราก็ไม่เคยย่อท้อนะครับรุ่นไหนมาเราก็ติดหมดเลยครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองไปวิ่งดู เอาขึ้นไปบนรถ ไปดูสิ โอเคไป เออเป็นไงบ้างเห็นไหม โอเคธรรมดานะครับธรรมดาธรรมดา มันก็จะแฝงหรือไม่แฝงมันขึ้นอยู่กับเราจะไปแก๊กมันนะถ้าเราไปแก๊กมันสองข้างเนี่ยมันก็แฝงฮะ เราขี่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแล้วแล้วอย่าอย่าขี่ผ่อนขี่ผ่อน นะครับเนี่ยผมก็จิบยังพุงแค่สองนิ้วผมก็ขี่ได้นะครับเนี่ย นะสองนิ้วขี่ได้
สองนิ้ว
เออไม่ต้องขี่เยอะนะไม่ได้ตอบคอนะครับเนี่ยไม่ได้ตอบคอนะ อ่าไม่ได้ตอบคอ มันจะอดแฝงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีล้อไม่ถึงสี่ล้อนะ อ่า เนี่ยใช้ได้แล้ว นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็เข้าไปในอู่ของเราอันนี้อู่ข้าวอู่น้ำ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปทดลองมานะ สีเขียวนี่ขี่ดีเท่านี้แต่สีแดงอาทิจะดีมากกว่านี้นะครับ นะใครมีสีแดงออกมาได้นะครับ ไม่เกี่ยวเออสีเหลืองก็มีนะสีเหลืองออกมา แต่ตัวรถ อันนี้พอดีเข้าสีกันเลยแหม สงสัยลูกหลานเราชอบ นะเอาละวันนี้ขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ